สวัสดีครับ คลิปของ oatonline นะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของผ่านออนไลน์ eBay Amazon นะครับ แล้วก็ขอโปรโมทช่วงแรกเลยนะครับ ผมขายของนิดนึงนะ ก็ของเรานะครับ มีคอร์ส eBay Dropship นะฮะ Amazon Dropship นะครับ การันตีคืนเงินที่ eBay Dropship นะครับ แล้วก็กำลังทำเร่งอัดคลิป eBay Dropship ออนไลน์นะครับ แต่ตัวนี้ไม่การันตีนะ จะการันตีเฉพาะ eBay Dropship จับมือทำนะครับ สนใจก็ติดต่อได้ที่ at O A T O N L I N E ศูนย์หกหกหนึ่งห้าเก้าเก้าสามเก้าเก้า ครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ สินค้าตัวนี้นะฮะ เนื่องจากเมื่อเช้านะครับ ผมรีวิวนะฮะ ธุรกิจเกี่ยวกับผ้าปูโต๊ะนะครับ เป็นสินค้าที่ยอดขายหลักล้านเลยนะครับ ใน Amazon ชิ้นนั้นขายได้ถึงเกือบเกือบ ห้าหมื่น ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ ก็เลยลองมา search ดูนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้นะฮะ บน eBay นะครับ นี่ตัวนี้นะฮะ เป็นผ้าปูโต๊ะนะครับ ขายได้ที่ eBay ออสเตรเลียนะครับ หนึ่งโซนะครับ แล้วก็ยอดขายนะครับ ราคาขายอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ลองมา search ในประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยนะ ราคาขายนะครับ สินค้าในไทยนะฮะ อยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบสอง บาท เพื่อนๆดูนะ ดูนะ ใน eBay ออสเตรเลียเนี่ยนะครับ ขายที่ แปดสิบเก้า ดอลลาร์ ยู เอส นะครับ หรือประมาณ สองพันแปดสิบ บาท ต้นทุนอยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบสอง บาท ดูเอานะ ดูชัดๆนะ ดูชัดๆนะครับ คลิปนี้ก็ตัวเดียวเพียวๆเลยนะฮะ สำหรับสมาชิกนะครับของ oatonline ผมบอกแหล่งให้เลยนะฮะ ทั้งลิงก์สินค้าไปดู keyword แล้วก็ในประเทศไทยที่คุณสามารถหาได้ใน Shopee นะครับ โค้ดนะฮะ บี ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง สองศูนย์สองสอง จี หนึ่ง นะครับ ลองไปทดสอบดูนะฮะ เดี๋ยวนะ ต้นทุน หกสิบ แปดสิบ ขาย สองพัน มันมีค่าส่งแหละนะ มันมีค่าส่ง แต่ดูแก๊ปแล้วนะครับ มันยังมีกำไรอยู่นะครับ เป็นร้อยทีเดียว อาจจะหลายร้อยด้วยนะครับ ก็ลองดูนะฮะ ธุรกิจผ้าปูโต๊ะบอกเลยว่าดีจริงๆ อืม น่าสนใจนะ อ่ะ ก็ท้ายคลิปนะครับผมเจอเรานะฮะ บน Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับเราด้วยนะครับ แต่ถ้าเจอเราบน YouTube นะฮะ ฝาก Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยช่วงนี้นะฮะ ยอดซับ ไอยอดซับไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสนะฮะ แต่ยอดเวลาคนดูเนี่ยน้อยลงนะฮะ อ่า เวลาในการเฉลี่ยจำนวนการดูเนี่ยน้อยลงยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะฮะ ติดตามดูช่องเราด้วยเผื่อเป็นประโยชน์นะฮะ ก็ง่ายๆเลยครับ เจอเราก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ไปละครับ สวัสดีครับ